สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง One One Do Series วันนี้ไอจะมาสปอยซีรี่ย์วายเรื่องใหม่ให้ฟังกันนะจ๊ะ ซึ่งเรื่องที่จะนำมาสปอยในครั้งนี้ก็คือ Senpai Danjite Koidewa หรือรุ่นพี่ครับนี่ต้องไม่ใช่ความรักแน่ โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรุ่นพี่สุดหล่ออย่าง Yanase Jun ที่ต้องมาสอนงานให้กับรุ่นน้องหนุ่มน้อยสุดน่ารักที่สุดแสนจะขี้อายอย่าง Kaneda Yuki เรื่องราวความรักระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องจะหวานแหววและชวนฟินขนาดไหนนั้น ไปติดตามรับฟังกันได้เลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปรับฟังไอก็ขอรบกวนคนละไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะ เอาล่ะไปฟังกันเลย go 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 เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในบริษัททำแอนิเมชันแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่รุ่นน้องอย่าง Kaneda Yuki กำลังนั่งทำงานอยู่นั้น จู่ๆรุ่นพี่ Yanase Jun ก็เข้ามาสอนงานให้ยูกิที่กำลังนั่งเคร่งเครียดอยู่ พร้อมทั้งพูดสอนเทคนิคการทำ CG อย่างเชี่ยวชาญให้ยูกิได้รับรู้ ยูกิได้ฟังก็รีบตอบรับอย่างว่าง่าย และลงมือแก้ไขงานตามที่ยานาเสะแนะนำทันที ระหว่างที่ยูกิกำลังนั่งแก้งานอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่นั้น ยานาเสะก็เอ่ยปากชมยูกิทันทีว่าเขาเรียนรู้งานได้รวดเร็วและทำตามได้ดีมาก ยูกิก็ตอบรับแบบเขินๆพร้อมบอกขอบคุณยานาเสะที่ช่วยสอนงานเขา ขอบคุณที่ช่วยสอนงานนะครับ ยานาเสะก็ดีใจเลยตีเนียนเข้าไปคล้องคอยูกิทันทีแหมไม่เป็นไรนะฉันรับหน้าที่เป็นคนสอนงานนายนะ นายน่ะทำตัวตามสบายกับฉันได้เลย คุณยานาเสะครับ ขอโทษนะ แต่ว่าช่วยพยายามไม่แตะตัวผมจะได้ไหมครับ พอยูกิพูดจบบรรดาคนในออฟฟิศต่างหันหน้ามามองกันให้พรึบไปหมด จนเกิดเป็นกลุ่มญี่ปุ่นมุงย่อมๆเกิดขึ้น ส่วนยานาเซที่ถูกยูกิพูดจาสุดแสนจะเย็นชาใส่ เขาถึงกับยิ้มแห้งๆกลบเกลื่อนความขายขี้หน้าแทบไม่ทัน หลังจากนั้นยานาเซก็ถึงกับรู้สึก fail เพราะเขาไม่คิดว่าตัวเองจะถูกรุ่นน้องทำตัวห่างเหินกับเขาแบบนี้ บรรดาเพื่อนร่วมงานต่างรุมกันด่า เอ้ย ต่างคิดว่ายานาเซนั้นต้องเผลอทำอะไรไม่ดีกับยูกิคุงแน่ๆ แต่ยานาเซนั้นปฏิเสธสุดตัวว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แค่พยายามสอนรุ่นน้องในแบบของเขาก็เท่านั้นเอง ขณะที่ยานาเซกำลังว้าวุ่นใจอยู่นั้น ประธานของบริษัทก็เข้ามาในห้องประชุมพอดี เลยทำให้ทุกคนสงบเสงี่ยมและตั้งหน้าตั้งตาประชุมกันอย่างเรียบร้อย ท่านประธานบอกว่าตอนนี้มีโปรเจกต์ทำหนังภาคต่อของแอนิเมชันทางฝั่งอเมริกา โดยบางส่วนของ CG ในเรื่องนี้ ทางบริษัทได้รับมอบหมายให้เป็นคนทำในโปรเจกต์นี้นั่นเอง บรรดาพนักงานในบริษัทต่างตื่นเต้นดีใจมาก ที่จะได้รับงานที่สเกลโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ ท่านประธานเลยบอกไปตามตรงว่า มีคนที่รู้จักกับยานาเซสมัยที่เขาทำงานอยู่ที่แวนคูเวอร์เป็นคนแนะนำบริษัทเข้าไป เลยทำให้เขาได้รับโปรเจกต์นี้มาอย่างง่ายดาย นอกจากนี้ท่านประธานยังเสนอให้ยานาเซเป็นหัวหน้าในการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้ ทุกๆ คนในบริษัทต่างก็เห็นด้วยอย่างมากที่ให้ยานาเซเป็นแกนนำในการทำแอนิเมชันเรื่องนี้ หลังจากเลิกประชุมยานาเซก็พยายามหาโอกาสเข้าไปตีสนิทเพื่อกระชับความสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องอีกครั้ง โดยครั้งนี้เขาตีเนียนเข้าไปซื้อกาแฟให้ยูกิดื่ม แต่ก็โดนตอกหน้าหงายกลับมาเหมือนเดิมเพราะยูกิเขาปฏิเสธไม่ดื่มกาแฟที่ยานาเซซื้อมาให้ แต่ยานาเสะยังไม่ยอมแพ้แค่นั้น เขาคอยพยายามเปิดโอกาสให้ยูกิมาชวนเขาพูดคุยอยู่ตลอด จนในที่สุดยูกิก็ยอมเรียกยานาเสะไปตรวจงานให้ ยานาเสะก็รีบตอบรับอย่างรวดเร็ว พร้อมเข้าไปตรวจงานให้ยูกิอย่างน่าชื่นตาบาน หลังจากตรวจงานให้ยูกิแล้ว ยานาเสะก็ให้คำแนะนำไปเล็กน้อย ยูกิก็รีบแก้ไขตามที่ยานาเสะบอกทันที แต่เขากลับทำผิดเลยทำให้ยานาเสะได้โอกาสตีเนียนเข้าไปจับมือแล้วลากเมาส์แก้ไขด้วยกันอย่างสนิทสนม จนยานาเสะเริ่มรู้สึกดีใจนิดๆว่า ในที่สุดยูกิก็เริ่มจะเปิดใจให้เขาบ้างเล็กน้อยแล้ว แต่ก็นั่นอีกแล้วครับท่านผู้ชม ยานาเสะสายมโนของเราก็หน้าแหกอีกแล้วครับผม เพราะยูกิกลับพูดแหกหน้าเขาไปอีกครั้งว่า รุ่นพี่ครับ ช่วยพยายามอย่าแตะต้องตัวผมได้ไหมครับ ยานาเสะที่เริ่มรู้สึกตัวเลยแสร้งทำเป็นปล่อยมือและพูดเรื่องอื่นกลบเกลื่อนอาการหน้าแหกแทน ได้สิ แต่ว่าการทำ CG นายต้องใจเย็นๆ อดทนและหนักแน่นเข้าไว้นะ โอเคใช่ปะ <laughs> พูดจบยานาเสะก็อยากจะเอามือตบไหล่ยูกิแต่ก็ยั้งใจเอาไว้แล้วรีบเข้าไปนั่งทำงานต่อทันที ผ่านไปสักพักท่านประธานก็สั่งให้เด็กใหม่กลับบ้านไปก่อนได้ เพราะตอนนี้โปรเจกต์เพิ่งจะเริ่มต้นยังไม่มีอะไรให้ช่วยมากนัก ยูกิกับเพื่อนอีกคนก็เลยขอตัวกลับบ้านไปก่อน ส่วนยานาเสะกับเพื่อนคนอื่นก็ต้องนั่งหงอยทำงานต่อไป แต่ใครจะไปคาดคิดละว่ายูกิหนุ่มน้อยขี้อายคนนี้ เขาจะมีความลับที่ปกปิดเอาไว้ นั่นก็คือ ตัวเขาเป็นติ่งรุ่นพี่ยานาเสะชนิดที่ว่าคลั่งไคล้ number one เลยก็ว่าได้ ขนาดที่ว่าเขาเก็บของใช้ที่ยานาเสะให้เขาเอาไว้ด้วย นี่คือน้ำตาลที่อัดแน่นไปด้วยความใส่ใจของท่านเทพยานาเสะรวมถึงนมและยังมีไม้คนแก้วอีก นี่ล่ะของวิเศษ3ชิ้น แม้กระทั่งแก้วกาแฟที่ท่านเทพซื้อมาให้เรา เราก็ไม่กล้าดื่มหรอก มันเสียมารยาทต่อท่านเทพเกินไปแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นขอแค่อย่างน้อย เก็บของวิเศษ3ชิ้นนี้ไว้กับตัวก็พอ แถมในตอนท้ายมือของท่านเทพนั้น ยังแตะลงมาบนมือขวาของเราอีกด้วยอ้ายเรานี่เขินมากเลย ขณะที่ยูกิกำลังเคลิบเคลิ้มไปกับการมโนของตัวเองอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งรถเลยทำให้เขาได้สติกลับมาและรีบตีหน้ามึนเดินกลับบ้านไปอย่างเนียนๆพอมาถึงที่บ้านยูกิคุงก็ถึงกับไม่ล้างมือข้างที่ยานาเสะจับมือเขาไว้พร้อมกับเอาของวิเศษ3อย่างไปวางที่แท่นบูชาท่านเทพยานาเสะอย่างดี ต่อด้วยบันทึกในปฏิทินว่าวันนี้เขาถูกท่านเทพแตะตัวด้วย จากนั้นก็กระโดดลงเตียงด้วยอาการกระดีกระดาดีดดิ้นด้วยความดีใจสุดๆ ที่วันนี้ได้ใกล้ชิดกับท่านเทพมากกว่าเดิม วันต่อมาด้านยานาเสะก็ถูกท่านประธานเรียกเข้าพบ พร้อมทั้งถามความเห็นว่าสอนงานให้ยูกิคุงเป็นยังไงบ้าง ยานาเสะก็ตอบรับแบบผ่านๆไปว่าทุกอย่างนั้นราบรื่นดี แต่ท่านประธานแนะนำว่าให้ยูกิเปลี่ยนรุ่นพี่สอนงานเป็นคนอื่นแทนเพราะยูกิเข้ากับยานาเสะไม่ได้ แถมเขาอยากให้ยานาเสะนั้นจดจ่อกับการทำโปรเจกต์หนังแอนิเมชันอย่างเดียวมากกว่ามาเสียเวลาสอนรุ่นน้องแบบนี้ แต่ยานาเสะเกิดความลังเลใจและขอเวลากลับไปคิดดูก่อน เย็นวันนั้นก็มีงานเลี้ยงต้อนรับพนักงานน้องใหม่อย่างอิกุจิคุงกับคาเนดะคุง พนักงานทั้งบริษัทต่างดื่มเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างนั้นอิกุจิได้เข้ามาพูดคุยกับยูกิว่า ต่อจากนี้พวกเขาต้องมาฝึกงานในกลุ่มหัวหน้าคนเดียวกัน ยูกิได้ยินก็ตกใจจนพูดไม่ออก ได้แต่แอบมองหน้าของยานาเสะด้วยความเสียใจอยู่เงียบๆคนเดียว ผ่านไปสักพักก็ถึงช่วงแนะนำตัวและเหตุผลในการเข้ามาทำงานในบริษัท ทางด้านอิกุจิคุงก็แนะนำตัวได้อย่างราบรื่น มาถึงคิวของยูกิคุงเขาก็ลุกขึ้นมาพูดแนะนำตัวด้วยคำพูดสุดแสนจะซึ้งใจมากว่า เหตุผลที่ผมเข้ามาทำงานในบริษัทนี้ก็เพราะว่าแต่ก่อนผมทำงานด้านการเกษตรและรับถ่ายภาพทั่วไปครับ แล้วบังเอิญวันหนึ่งมีเพื่อนมาชวนผมไปดูหนังแอนิเมชันเรื่อง Red Honey เลยทำให้ผมรู้สึกสงสัยมากว่าใครเป็นคนทำผลงานที่สุดยอดขนาดนี้ออกมานะ จนผมได้เห็นรายชื่อคนทำแอนิเมชันเรื่องนี้มีคนญี่ปุ่นอยู่ด้วยครับ ซึ่งชื่อนั้นก็คือคุณ Yanase Jun ครับ พูดยังไม่ทันจบประโยคยูกิก็หันมามองหน้า Yanase จนเกิดอาการประหม่าขึ้นมา เขาเลยกลบเกลื่อนอาการเขินโดยการกินไส้กรอกอย่างรวดเร็ว จนคนในบริษัทต่างหัวเราะชอบใจกันใหญ่ที่ยูกิแสดงอาการเลิ่กลั่กได้ตลกแบบนี้ รวมไปถึงยานาเสะที่แอบยิ้มด้วยความชอบใจ ที่ยูกิพูดจาชื่นชมเขาแบบคาดไม่ถึงอย่างนี้ หลังจากจบงานเลี้ยงสภาพของแต่ละคนก็เละเทะเป็นหมาน้อยเต็มไปหมด จนอิกุจิต้องช่วยกันแบกหัวหน้างานกลับบ้าน ส่วนยูกิก็เมาเละเป็นโจ๊กเช่นเดียวกัน ยานาเสะที่เห็นก็เลยอาสาเข้าไปช่วยหามยูกิออกมาจากร้านด้วยความทุลักทุเล ระหว่างที่ยานาเสะหามยูกิออกมาอยู่นั้น จู่ๆยูกิก็ล้มลงไปนั่งกับพื้น ยานาเสะก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่านายไหวหรือเปล่าอยากดื่มน้ำไหมผมไหวครับ ขอนั่งพักสักหน่อยก็ดีขึ้นแล้วครับ ยานาเสะก็จ้องมองหน้ายูกิด้วยความเอ็นดู พร้อมกับลุกขึ้นยืนและประกาศก้าวออกไปว่า ฉันจะไม่เลิกเป็นคนสอนงานนายหรอกนะ เอ๊ะ อะไรนะครับ ฉันจะสอนเทคนิคให้นายเอง เพราะงั้นนายต้องสอนให้ฉันมีไฟในการทำ CG ให้ได้สิ ก็หมายความว่านายน่ะชอบ CG แบบนี้ไปตลอดเลยนะ ยูกิที่ได้ยินยานาเสะพูดจาดีๆให้เขา ด้วยความเมาเขาเลยแสดงอาการมุ้งมิ้งโดยการเข้าไปกอดขายานาเสะเอาไว้ ได้เลยครับ รุ่นพี่ นี่นายไหวจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เอ๋มือนี้สร้างเรื่อง Red Honey ออกมาสินะ ก็แค่บางส่วนเองน่ะ คุณยานาเสะทำไมถึงมาเข้าบริษัทนี้เหรอครับ แล้วทำไมถึงสนใจการทำสามมิติเหรอครับ แล้วเรียนรู้เทคนิคพวกนั้นได้ยังไงเหรอครับ แถมยังเซนส์ดีมาก ยูกิพูดรัวคำถามให้ยานาเสะไม่หยุดจนยานาเสะต้องรีบห้ามยูกิเอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ หยุดก่อน ฉันว่านายเมาเกินไปแล้วนะรู้ตัวไหม พอเมาแล้วนายเป็นคนพูดเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ก็พอผมอยู่กับคุณยานาเสะแล้ว ผมรู้สึกเขินนี่ครับ บางทีผมก็เขินจนพูดอะไรไม่ออกเลย นี่แบบนั้นมันก็เหมือนกับว่านายชอบฉันเลยนี่นา ก็ใช่จริง ๆ นี่ครับ นี่นายพูดจริงใช่ปะงั้นพวกเรามาลองจูบกันดูได้ไหม เอ๊ะ อะไรนะครับ ยูกิที่ยังไม่หายมึนก็ถูกยานาเซเข้าจู่โจมจูบอย่างกระทันหันทันที จากนั้นยานาเซก็ค่อยๆถอนจูบออกมาอย่างอ้อยอิ่ง ส่วนยูกิที่ถูกจูบไว้ไม่ทันตั้งตัว เขาก็ถึงกับช็อกจนนั่งตัวเกร็งไปหมดเลย หลังจากจูบแล้วยานาเซที่เห็นท่าทางของยูกิเหมือนจะร้องไห้ เขาเลยรีบพูดด้วยความเป็นห่วงว่า ฉันขอโทษนะ นายรู้สึกไม่ดีเหรอ ยานาเซที่เห็นยูกินั่งนิ่งไม่ยอมพูดจา เขาเลยรีบพูดจากบเกลื่อนไปว่า โทษทีนะรุ่นน้อง สงสัยฉันคงจะดื่มมากไปนะงั้นเรารีบไปกันเถอะก่อนที่รถไฟรอบสุดท้ายจะหมดมาลุกขึ้นมายานาเซจะจับมือพยุงยูกิให้ลุกขึ้นมา แต่ยูกิที่กำลังสับสนอยู่เขาเลยรีบสะบัดมือออกจากยานาเซส่วนยานาเซที่ถูกยูกิแสดงท่าทางเหมือนรังเกียจเขาเลยนิ่งอึ้งไปเลย ยูกิที่เห็นก็รีบพูดขอโทษยานาเซไปทันที และรีบวิ่งหนียานาเซไปอย่างรวดเร็ว ยานาเซที่ถูกยูกิเมินเขาขั้นสุดก็ถึงกับมองตามด้วยความเสียใจ และคิดว่าถูกยูกิเกลียดเข้าซะแล้ว เช้าวันต่อมายูกิคุงที่ตื่นขึ้นมาก็ถึงกับสมองเอ๋อไปเลย และบ่นพึมพำคนเดียวว่ารุ่นพี่ครับ เรื่องเมื่อคืนมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นยูกิก็ลุกขึ้นไปทำงานตั้งแต่ไก่โห่เพราะเรื่องจูบเมื่อวานทำให้เขานอนไม่หลับทั้งคืน พอเข้ามาที่บริษัทแล้วจิตใจของยูกิก็ยิ่งฟุ้งซ่านมากกว่าเดิม จนต้องหาอะไรมาทำแก้เครียด และพยายามสรรหาคำที่จะมาพูดกับยานาเสะเรื่องจูบเมื่อคืนว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่ ยูกินั่งทำงานรอยานาเสะมาจนเกือบเที่ยงวัน จนในที่สุดยานาเสะก็มาถึงเขารีบเดินเข้ามาหายูกิพร้อมบอกว่า ขอโทษนะยูกิคือว่าฉันมีอะไรจะบอกนายหน่อยนะ เออได้เลยครับ คือว่าเมื่อกี้ฉันเข้าไปคุยเรื่องการทำโปรเจกต์ Red Honey ภาคต่อมา นายนะก็ได้เข้าร่วมการทำโปรเจกต์นี้ด้วยนะ พอยูกิได้ยินเขาก็ดีใจมากจนยิ้มหน้าบานออกมาเลย ยานาเสะที่เห็นยูกิดีใจมากเขาเลยรีบเดินเข้าไปดูงานที่ยูกิทำอยู่ พร้อมพูดแนะนำไปเล็กน้อยว่า ตอนนี้หมดเวลาฝึกงานแล้ว ต่อไปนี้นายจะต้องเรียนรู้งานในโปรเจกต์นี้แทน นายคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม ได้แน่นอนครับรุ่นพี่ โอเค งั้นพวกเราไปเจอกับทีมทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันเลย พูดจบยานาเสะก็เดินนำหน้ายูกิไป ส่วนยูกิก็มองตามหลังยานาเสะด้วยความซาบซึ้งใจที่เขามอบโอกาสดีๆ แบบนี้ให้กับตัวเอง พอเข้ามาในห้องประชุมแล้วยูกิก็รีบแนะนำตัวด้วยความตื่นเต้น ทุกคนในทีมโปรเจกต์ต่างให้การต้อนรับยูกิกันเป็นอย่างดี ส่วนยานาเสะก็แอบลอบมองด้วยความชอบใจที่ยูกินั้นดูกระตือรือร้นกับงานในครั้งนี้มาก หลังจากประชุมทีมกันเสร็จแล้วท่านประธานก็เรียกให้ยานาเสะกับยูกิเข้าไปคุยกันเป็นการส่วนตัว พร้อมบอกว่าลูกค้าต้องการให้ยานาเสะนั้นแก้โปรเจกต์ให้เสร็จตามที่ความต้องการในวันพรุ่งนี้ ตอนแรกยานาเสะไม่เห็นด้วยเพราะการที่ต้องมาแก้งานใหม่ให้คุณภาพดีเหมือนเดิมนั้น อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า 1 วัน แต่ท่านประธานก็ขอร้องบอกว่าลูกค้าเน้นย้ำว่าจะต้องแก้ให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ ยานาเสะเลยได้แต่ต้องจำใจรับปากแก้ไขโปรเจกต์ให้เสร็จทันในวันพรุ่งนี้ตามที่ลูกค้าต้องการ หลังจากท่านประธานออกไปแล้วยานาเสะก็ขอโทษยูกิที่วันนี้ไม่ได้อยู่สอนงานในโปรเจกต์ Red Honey เพราะเขาต้องมาแก้โปรเจกต์อื่นแทนก่อน ยูกิก็เฝ้ามองยานาเสะด้วยความเป็นห่วงเพราะเห็นว่าเขานั้นดูเครียดมาก ยูกิที่เป็นห่วงยานาเสะกลัวว่าเขาจะทำงานไม่ทัน เลยอาสาช่วยยานาเสะแก้งานในคืนนี้ คือว่าคุณยานาเสะครับ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรผมอยู่ช่วยแก้งานได้นะครับ ถึงแม้ว่าความสามารถของผมจะช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ผมก็จะพยายามนะครับ ขอบใจนายมากนะ แต่ลูกค้าเขาไม่สนใจงานที่มีคุณภาพมากหรอก พวกเขาก็แค่ให้ฉันทำเสร็จให้ทันที่เขาสั่งมาก็แค่นั้น ฉันคิดว่าฉันทำคนเดียวก็ได้แล้วล่ะ ถึงแม้ว่าลูกค้าไม่สนใจคุณภาพของงาน แต่มันไม่ใช่กับคุณยานาเสะนี่ครับ ยานาเสะได้ยินก็ถึงกับอึ้งไม่คิดว่ายูกิจะรู้ใจว่าเขากังวลเรื่องคุณภาพของงานมากขนาดนี้ออกได้อย่างง่ายดาย ยูกิที่เห็นยานาเสะจ้องหน้าเขาเลยรีบพูดไปว่า เออขอโทษนะครับ เพราะคุณยานาเสะแสดงออกว่าใส่ใจคุณภาพงานในครั้งนี้มาก เพราะฉะนั้นได้โปรดให้ผมช่วยคุณเถอะนะครับ ไม่ว่าจะให้ทำอะไรผมจะช่วยรุ่นพี่เองครับ โอเค งั้นก็ตามฉันมาแล้วกัน ได้เลยครับรุ่นพี่ หลังจากตกลงช่วยงานกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็ต่างตั้งใจทำงานกันอย่างขมักเขม้น จากการช่วยกันแก้งานในครั้งนี้ทำให้ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันดีขึ้น ยูกินั้นก็กล้าพูดกล้าคุยกับยานาเซมากกว่าเดิม จวบจนทำงานด้วยกันทั้งคืนจนเช้า ยูกิที่เหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งคืนเขาเลยเผลอหลับไป ยานาเซที่หันมาเห็นพอดีเลยแอบมองยูกิอยู่เงียบๆและยิ้มออกมาด้วยความชอบใจ ผ่านไปสักพักยูกิก็ตื่นขึ้นมาทั้งสองคนเลยทักทายยามเช้าให้แก่กันด้วยความสดใสยูกิที่เพิ่งตั้งสติได้เลยรีบหันกลับไปมองจอคอมก็เห็นว่างานทุกอย่างนั้นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเขาเลยรู้สึกผิดมากที่เผลอหลับไปจนไม่ได้อยู่ช่วยงานยานาเสะจนเสร็จเขาเลยรีบกระโดดลงไปคำนับยานาเสะด้วยความรู้สึกผิดแบบสุดๆใจยกโทษให้ผมด้วยนะครับผมเผลอหลับไปจนไม่สามารถช่วยงานรุ่นพี่จนเสร็จได้ทั้งๆที่พูดสดิบดีว่าตัวเองจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ผมขอโทษจริงๆนะครับรุ่นพี่ยานาเซเห็นยูกิแสดงท่าทางเสียใจโอเวอร์ก็เผลอยิ้มออกมาพร้อมกับเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆพร้อมพูดว่านายไม่ต้องขอโทษฉันหรอกนะยังไงงานนี้มันก็เป็นงานที่ฉันจะต้องรับผิดชอบเองอยู่แล้วฉันดีใจซะอีกที่ได้นายเข้ามาช่วยฉันนะเพราะงั้นนายก็ลุกขึ้นมาได้แล้วไม่หรอกครับผมน่ะเป็นผู้ช่วยที่แย่มากๆเลยแต่นายก็ทำงานที่ฉันมอบหมายให้เสร็จทั้งหมดแล้วนี่ส่วนที่นายเผลอหลับไปก็เพราะว่านายเหนื่อยล้าแถมสบายใจว่าทำงานที่ฉันมอบหมายให้เสร็จแล้วทุกอย่างใช่ไหมรุ่นพี่อย่าพูดแบบนั้นเลยครับฮะอะไรของนายเนี่ยรุ่นพี่กรุณาอย่าใจดีกับผมมากเลยนะครับโอเคถ้างั้นฉันมีอะไรจะบอกนายด้วยล่ะรู้ไหมงานที่นายช่วยฉันแก้เมื่อคืนมันออกมาดีมากๆเลยล่ะยูกิที่ได้ยินก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากจนเผลอคิดในใจไปว่ารุ่นพี่อย่าพูดอะไรแบบนั้นอีกเลยนะครับไม่อย่างนั้นผมก็คงจะระหว่างที่ยูกิกำลังซาบซึ้งอยู่นั้นยานาเสะก็เข้ามาพยุงให้ยูกิลุกขึ้นมาพอยูกิเงยหน้าขึ้นก็ทำให้ยานาเสะเห็นว่ายูกิกำลังร้องไห้อยู่ยานาเสะตกใจมากรีบเข้าไปถามยูกิทันทีทำไมนายถึงร้องไห้ล่ะพร้อมกับเข้าไปเช็ดน้ำตาให้ยูกิด้วยความอ่อนโยนนายทำได้ดีมากแล้วนะยูกิเพราะงั้นไม่ต้องร้องไห้แล้วนะโอเคไหมเด็กโง่นายทำดีมากจริงๆเพราะนายงานของฉันเลยออกมาคุณภาพดีขนาดนี้ฉันคนเดียวอาจจะทำได้ไม่ดีเท่านี้เลยนะฉันดีใจจริงๆที่มีนายอยู่ด้วยคาเนดะขอบคุณนายมากนะพอยานาเสะพูดจบก็ยิ้มหวานให้ยูกิไปหนึ่งกลุ่มเบาๆส่วนยูกิที่เจอยิ้มหวานเข้าจู่โจมก็โดนตกรอบที่ล้านแปดและเผลอคิดในใจไปว่าตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับรุ่นพี่ว่าความรู้สึกที่เกิดกับรุ่นพี่มันเรียกว่าความรักจริงๆสินะเย้เย้เย้จบกันไปแล้วนะกับตอนที่1และ2ของเรื่องรุ่นพี่ครับนี่ต้องไม่ใช่ความรักแน่เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยส่วนตอนต่อไปจะมาเมื่อไหร่นั้นคอยติดตามช่องของไอเอาไว้ให้ดีๆนะรับรองว่าไม่นานเกินรอแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะบ๊ายบาย